สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ของเราค่ะวันนี้นะคะเด็กๆครูหนึ่งจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเล่นและของใช้รอบๆตัวเราค่ะ พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับของเล่นของใช้รอบๆตัวเรากันค่ะ เด็กๆคะในชีวิตประจำวันของเรา มีสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ มีทั้งสิ่งของที่เป็นของเล่นนะคะ ที่ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินกับตัวเรา และสิ่งของที่เป็นของใช้นะคะ ซึ่งสิ่งของที่เป็นของใช้ก็จะอำนวยความสะดวกความสบายให้กับตัวเรา เด็กๆคะ เด็กๆลองมองไปรอบๆตัวของตัวเองขณะนี้ มีสิ่งของอะไรบ้างที่อยู่รอบๆตัวของเด็กๆ ลองช่วยกันคิดสำรวจแล้วเขียนออกมาใส่กระดาษ ลองช่วยกันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราไปแล้ว ต่อไปครูหนึ่งจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นที่อยู่รอบๆตัวเรากันค่ะ เด็กๆคะ ของเล่นคืออะไรนะคะ ของเล่นคือสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา ที่เรานำมาใช้เล่นนะคะ ที่ทำให้เกิดความสุขสนุกสนานและเพลิดเพลิน นอกจากนี้แล้วนะคะ ของเล่นยังช่วยในการฝึกสมองของเรา ช่วยพัฒนาการเรียนรู้นะคะ ฝึกทักษะกระบวนการและฝึกส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้เกิดการเรียนรู้และเกิดความคิดที่สร้างสรรค์ต่อไปค่ะ เด็กๆคะ รอบๆตัวเรามีของเล่นอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ ของเล่นเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรถพลาสติกรถต่างๆที่เด็กผู้ชายชอบเล่น สาวๆเด็กผู้หญิงจะชอบเล่นตุ๊กตา เล่นตัวต่อไม้นะคะ เล่น ตัวต่อต่างๆ จะช่วยในการฝึกจินตนาการนะคะ ฝึกการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ค่ะเด็กๆถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกับของใช้รอบๆตัวเราค่ะเด็กๆคะของใช้รอบๆตัวเราก็มีอยู่เยอะแยะมากมายไม่แพ้ของเล่นเช่นกันค่ะของใช้คืออะไรนะคะของใช้คือวัสดุสิ่งของต่างๆที่เรานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันใช้เพื่ออะไรนะคะใช้เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อให้เรามีความสะดวกสบายในการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะคะของใช้มีอยู่เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มนะคะช่วยอำนวยความสะดวกคือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานะคะโทรศัพท์มือถือไว้ใช้ในการติดต่อสื่อสารนะคะ เครื่องคิดเลขไว้ใช้ในการบวกลบคูณหารการคิดคำนวณนะคะจำนวนต่างๆนาฬิกานี้สำคัญมากค่ะลูกใช้ในการบอกเวลาเอาไว้ดูเวลานะคะและสุดท้ายก็คือยาสีฟันเป็นของใช้ที่มีความสำคัญมากนะคะในสมัยโบราณยังไม่มียาสีฟัน คนไทยสมัยโบราณจะใช้ ต้นข่อยใบข่อยในการสีฟันนะคะพอมียาสีฟันมันก็จะอำนวยความสะดวกให้เรามากยิ่งขึ้นเด็กๆก็จะไม่ได้ใช้ใบข่อยต้นข่อยในการแปรงฟันแล้วเราก็จะใช้ยาสีฟันแทนนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเล่นของใช้ไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเรามาดูว่าของเล่นของใช้อะไรที่ทำมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้างนะคะ ในสมัย โบราณและปัจจุบันมีการเล่นของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้จะเป็นของเล่นที่ได้มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นของตัวเองนำมาใช้ในการประดิษฐ์นะคะก็ลูกข่างนะคะทำมาจากไม้แล้วก็เชือกเอามาเหลาป๋องแปงนะคะอันนี้ตัวจักจั่น เรามาจับเหวี่ยงแล้วก็หมุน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 บางที่นะคะก็จะ ตัวจักจั่นเนี่ยจะทำมาจากท่อพลาสติกนะคะ และนี่ค่ะสุดท้ายก็คือ ปี่ลมนะคะปี่ลมทำมาจาก ไม้ไผ่ที่อยู่ด้านในนะคะแต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตัวปี่นี้ทำมาจากหลอดพลาสติกก็ได้นะคะอันนี้ก็คือของเล่นที่ทำมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ต่อไปเรามาดูนอกจากของเล่นแล้วของใช้อะไรที่ทำมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราบ้างนะคะซึ่งเด็กๆก็ควรที่จะรู้เช่นกันค่ะอย่างแรกนะคะเราจะเห็นกันแบบชินตาเลยก็คือเป็นร่มกระดาษนะคะอันนี้จะเป็นของใช้ที่ทำมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของทางด้านภาคเหนือนะคะมีสีสันที่สวยงามนะคะ อย่างที่สองคือตะกร้าหวายนะคะ ทำมาจากต้นหวายนำมาสานนะคะ มีความสวยงามและแข็งแรงทนทานและสุดท้ายนะคะ เสื่อทำมาจากต้นกกนะคะ อย่างสุดท้ายเนี่ยเสื่อที่ทำมาจากต้นกกเนี่ยครูหนึ่งเคยทำด้วยฝีมือของตัวเองมาแล้วนะคะ ในชุมชนของครูหนึ่งเนี่ยนิยมทำกันมาก เพราะว่าจะมีต้นกก ก็เราก็จะไปตัดต้นกกมานะคะ แล้วก็จะเอามีดเนี่ยมาผ่าเป็นซีกๆ แล้วก็นำไปผึ่งแดดให้ต้นกกมันแห้ง หลังจากนั้นเราก็จะเอาต้นกกที่เป็นเส้นๆเนี่ย ถ้าอยากได้สีสันที่สวยงามเหมือนในรูปก็ไปย้อมสี แล้วก็นำมาทอนะคะนำมาทอก็จะได้เป็นเสื่อ อันนี้คือของใช้ที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เด็กๆสังเกตว่าทั้งของเล่นและของใช้ ที่ทำมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน เนื่องจากว่าแต่ละท้องถิ่นนะคะลูก มีทรัพยากรที่แตกต่างกัน ก็จะใช้วัสดุในการทำที่แตกต่างกัน แต่จุดประสงค์ในการทำจะไม่แตกต่างกันเลยคือของเล่น จุดประสงค์ในการทำคือทำขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสนุกสนานและเพลิดเพลิน ส่วนของใช้ก็ทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการอำนวยความสะดวกในการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายของกิจกรรมแล้วนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเล่นของใช้รอบๆตัวเราไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูหนึ่งจะให้นักเรียนนะคะ เลือกของเล่นของใช้ที่มีในท้องถิ่นของนักเรียนเองนะคะ เลือกมาคนละ1ชิ้น ให้นักเรียนนำมาวาดภาพระบายสีพร้อมเขียนชื่อประกอบนะคะ แต่จะมีข้อแม้ว่าของเล่นและของใช้ที่เรียนนำมาวาดภาพนั้น จะต้องทำมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของนักเรียนเองนะคะ คราวนี้ถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องนำความรู้ที่ได้มานะคะ มาทำใบงานแล้ว ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำใบงานที่ครูหนึ่งมอบหมายให้สำหรับวันนี้ครูหนึ่งก็จะบอกเด็กๆว่า บ๊ายบายค่ะ